จากข้อมูลของสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร พบว่าตัวเลขมาตรฐานที่กำหนดสัดส่วนพื้นที่สีเขียวต่อประชากรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ต้องมี 9 ตารางเมตรต่อประชากร 1 คน แต่ปัจจุบันกรุงเทพมหานครยังมีพื้นที่สีเขียวเพียง 5.3 ตารางเมตรต่อประชากร 1 คน สะท้อนให้เห็นว่าคนกรุงยังต้องการอากาศบริสุทธิ์เพิ่มอีกเพื่อให้เพียงพอสำหรับทุกคนโครงการปรับพื้นที่รกร้างให้เป็นสวนสาธารณะของคนเมือง ตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นการจัดสรรพื้นที่รกร้างไม่มีเจ้าของ และเปลี่ยนให้เป็นสวนสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนใช้ออกกำลังกายและพักผ่อนใต้ร่มเงาสีเขียว
ผมว่าน่าจะเพิ่มสวนให้เยอะๆนะฮะสวนสาธารณะเยอะๆเพราะว่า บางครั้งเนี่ยบริเวณในเมืองเนี่ยคงไม่มีสวนสาธารณะที่ให้ประชาชนได้มาใช้บริการนะ ก็เลยทำให้คนเราไม่มีเวลาออกกำลังกายคือเช้าทุกคนก็ต้องรีบไปทำงาน
สวนสาธารณะปิยภิรมย์คือสวนสาธารณะแห่งใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดได้เพียง 2 ปี มีพื้นที่ 12 ไร่ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์บริเวณสี่แยกกรุงเทพกรีฑา เขตบางกะปิ เป็นหนึ่งในสวนสาธารณะอีกหลายแห่งที่กรุงเทพมหานครตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ได้ถึง 5,000 ไร่ภายในปีหน้าผู้ที่มาใช้บริการสวนสาธารณะปิยภิรมย์ส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะ ซึ่งเดินมาออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะช่วงเช้าและเย็นที่ไม่มีแดด ลมเย็นและอากาศดี อีกส่วนหนึ่งก็มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนี้ก่อนไปทำงาน ผู้ที่มาใช้บริการบอกว่า ร่างกายได้รับอากาศที่บริสุทธิ์และสดชื่นกว่าการออกกำลังกายในศูนย์การค้า
ก็ใกล้ที่ทำงานครับเงินที่ทำงานก็อยู่แค่ตรงข้ามสวนสาธารณะ ก็เอาชุดจากที่บ้านมาเปลี่ยนหลังจากออกกำลังกายเสร็จก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วทำงานได้เลยฮะ อย่างฟิตเนสนี่อาจจะต้องข้อจำกัดในเรื่องของเครื่องเล่นอาจจะมีน้อยฮะอันนี้คือเราวิ่งได้เลยเป็นสนาม ก็ทำให้ ประชาชนแถวนี้ได้มาออกกำลังกายฮะ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณสวนสาธารณะครับ เป็นการช่วยให้สุขภาพดีด้วยครับมาออกกำลังกายตอนเช้าๆอย่างนี้นะ
ในช่วงที่อากาศดีและมีแดดอ่อนๆ สวนสุขภาพแห่งนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มาหาความสุขจากการออกกำลังกายและสูดอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งมีทั้งเครื่องออกกำลังกาย เส้นทางสำหรับการวิ่ง ลานแอโรบิก รวมไปถึงแป้นบาสและสนามฟุตบอลขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังมีสนามหญ้าไว้ให้ทำกิจกรรมยืดหยุ่นร่างกายที่เรียบง่ายอย่างโยคะด้วย กรุงเทพมหานครมีเป้าหมายจะเพิ่มสวนสาธารณะให้ได้อีก 9 แห่ง ในเขตต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครซึ่งหนึ่งใน 9 แห่งคือสวนสาธารณะใต้ทางแยกต่างระดับวัชรพล ถนนรามอินทราเขตบางเขน จะเปิดอย่างเป็นทางการเพื่อให้บริการแก่ประชาชนภายในเดือนเมษายนนี้ จุดเด่นของสวนสาธารณะแห่งใหม่ที่จะเกิดขึ้น คือมีสวนสำหรับสุนัขราว 4.6 ไร่ ให้เจ้าของพาสุนัขมาเดินเล่นและออกกำลังกายได้ด้วย